ทุกคนครับผมไปหาร้านหนึ่งใน Google มานะครับ ร้านอะไรอะไรช็อปอะไรไม่รู้นะฮะ เขาจะเป็นแบบวงล้อเหมือนของแอปวงล้อนะครับ มาเราจะมาสุ่มรหัส Blox Fruits กันนะ เอาเลย อันนี้ใช้โค้ดนะ โอ้ย ผมได้รหัสฟาร์มเอง ฟาร์มตั้งแต่เลเวลหนึ่ง เดี๋ยวผมกดซื้อใหม่แป๊บ ได้เลย ซื้อใหม่แล้ว เฮ้ย เอ้ย รหัสเทพโคตรๆ เดี๋ยวเราไปใส่กันนะฮะ อันนี้ก็ตัดมาตอน ไอ้ไอ้นี่นะครับ ตอนใส่เสร็จแล้ว โอ้โห ผมเข้าไปดูอ่ะ มันเลเวลสองพันสี่ร้อยนะ สี่ร้อยห้าสิบอะเออ มันมีดาบเรนโกคูแต่โอเด้งไม่มีนะ คูโอเด้งไม่มี ไป เดี๋ยวเราจะไปสุ่มใหม่กัน มา เดี๋ยวผมจะมาซื้อใหม่นะครับ มาซื้อใหม่แป๊บ เอา เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ เราจะได้รหัสอะไรลุ้นลุ้นลุ้น รหัสกากากนะครับ เดี๋ยวปะเดี๋ยวเราไปลองใส่กันดีนะครับ ตอนนี้เราใส่กันได้นะครับ เราใส่ปุ๊บใช่ไหม ผมใส่เสร็จแล้วนะ ผมจะเข้าไปที่ Blox Fruits นะครับ ลองดูว่ามันจะเป็นรหัสไง โห แต่งตัวก็กากละ ผมจะบอกว่ามันมีแบบมวยมาไงไม่รู้ครับ แต่ก็ช่างเถอะ นี่นะครับ เรากำลังเข้านะครับ ตอนนี้ ผมจะตัดตอนเข้าได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็เข้าใหม่นะครับ จังหวะนี้นะครับ รอโคตรนานเลยนะครับ ตอนนี้ รอนานมากนะ ตอนนี้เราก็เข้าได้กันแล้วนะครับทุกคน เลือกโจรสลัด เราจะเลือกโจรสลัดนะฮะ อุ้ย ทุกคนดูดิเลเวลเท่าไหร่ เลเวลห้าสี่นะครับ มีผลบลูกนะฮะ แล้วก็ดาบอะไรนะ ดาบอะไรอะ ไอ้ดาบ ดาบอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดาบของเกาะกลางนะครับ เกาะกลางเนี่ย นะ ก็ อ๋อ ดาบอารอนครับ แล้วก็หมัดอย่างเดียวนะครับ ดูซิข้างในมีอะไรบ้าง โหไม่มีเลยอะ ไป เดี๋ยวเราไปดู ไม่ดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย